ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันไม่มีอะไรทำ เลยรื้อคาร์บูเรเตอร์ของรถ เอ ที วี ออกมาทำเล่นนะ พอรื้อออกมาแล้วประกอบเข้าไปก็เป็นงานใหญ่เลย ปรากฏว่ามันรั่ว <laughs> รื้อไม่ได้แล้วรื้อมีปัญหา คือถ้าไม่รื้อก็ไม่ได้ เพราะว่า มันเดินเบาได้แต่มันเร่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า สาเหตุที่มันเดินเบาได้เร่งไม่ได้เป็นเพราะอะไร และมันรั่วรั่วเพราะอะไรนะครับ นี่คือด้านบนของเอ่อตัวคาร์บูเรเตอร์ของ เอ ที วี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ผลิตในประเทศจีนนะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ด้านนี้คือด้าน intake หรือด้านอากาศเข้า ก็เป็นไส้กรองแบบประเภท ลวดเหล็กผสมผ้าล้างได้นะครับ แต่ล้างได้ไม่มากนะอาจจะเป็นไม่เกิน สิบ ครั้งหรือ ยี่สิบ ครั้งก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของไส้กรองประเภทนี้ไม่ดีนะ คือฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน ห้องเผาไหม้ได้ ก็ทำการสึกหรอให้แก่ ระบบลูกสูบและเสื้อสูบได้มากนะครับ เครื่องยนต์จะหลวมเร็วว่างั้นเถอะนะ ทีนี้ด้านนี้เป็นด้านที่มีวาล์วเข็มนะใส่เข้าไป คือเป็นวาล์วเข็มก็คือ วาล์วที่เป็นปรับสัดส่วนของอากาศกับน้ำมันให้มันพอดีพอดีกันขณะที่ทำการเร่งหรือบิดคันเร่ง วาล์วเข็มก็จะยกตัวขึ้นนะครับ นะครับทำให้ส่วนผสมของน้ำมันกับอากาศที่เข้ามาทางด้านนี้ intake เนี่ย ผสมกับน้ำมันได้ถูกต้องตามสัดส่วนที่ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้ที่ไหนอะ ตั้งไว้ที่ตำแหน่งตอนนี้ตำแหน่ง ตัวปรับรอบ ตัวเร่งรอบตัวนี้จะยกวาล์วเข็มให้อยู่ในตำแหน่ง idle หรือเดินเบานะครับ ให้มันพอดีให้มันรอบนิ่งๆ แล้วก็ไม่ไม่เปลืองน้ำมันมาก ก็คือรอบต่ำๆนะ ตัวนี้นะ ตัวตั้งตำแหน่งวาล์วเข็ม นะครับ ให้มันเครื่องยนต์เดินเรียบๆ แล้วก็ไม่ ไม่เร่งเครื่องรอบจนเกินไป ในขณะที่เดินเบา ในขณะเดินเบานั้นก็จะมีตัวตั้งปริมาณอากาศที่จุดนี้นะครับ ปริมาณอากาศที่จุดนี้จะเอาน้ำมัน จะเอาอากาศที่วิ่งผ่านนะเข้าไปดูดน้ำมันในถังน้ำมันข้างล่าง ซึ่งอยู่ด้านล่างด้านใต้เนี่ยนะครับ ผสมเป็นสัดส่วนให้เหมาะสมสำหรับการเดินเบา คือ จอดรถทิ้งไว้เฉยๆนะ ถ้า ขันเข้าไป เข้ามากจนจนเกินไป หรือขันออกมากจนเกินไป รอบเครื่องก็จะ เร่งเครื่องแล้วก็ดับ เร่งเร่งแล้วก็ดับนะครับ ก็ต้องหาตำแหน่งของสกรูตัวนี้ให้เหมาะสม ในเบื้องแรกเนี่ยก็ จำไว้เป็นหลักการนี้ว่าขันเข้าสุดนะครับตามเข็มนาฬิกาให้สุดแล้วถอยออกมาประมาณรอบครึ่งลองสตาร์ทดู ถ้ายังไม่ติดก็ขยับเข้าขยับออกให้มันติดติดแล้วมันอาจจะเร่ง รอบเครื่องเร็วเกินไปก็ปรับให้มัน อยู่ในตำแหน่งที่พอดีพอดีกันนะครับนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ ใช้งานรถนะเดินเบาเฉยๆไม่มีการเข้าเกียร์ ปรับรอบได้แล้วก็ ลองสตาร์ทใหม่หลายๆครั้งมันก็จะสตาร์ทง่ายๆอันนี้แสดงว่าการปรับรอบเดินเบานี้โดยสกรูตัวนี้นะครับตัวตัวตัว ตัวเตี้ยๆนะ จบแล้วนะครับก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมัน ที่เหลืออยู่ก็เป็นปรับรอบนะครับ ปริมาณยกตำแหน่งของตัววาล์วเข็มขึ้น ให้เหมาะสมหรือลงให้เหมาะสมลงให้เหมาะสมคือสุดขันเข้าขันเข้านี่คือปรับขึ้นขันออกก็คือลงนะครับ หาตำแหน่งรอบเครื่องยนต์ที่ ดีที่สุดคือไม่ เวลาเร่งไม่มีการสะดุด นะนะ ไม่มีการวืดดับนะครับตำแหน่งเนี้ย โอเคก็ถือว่าใช้ได้แต่นี้ลุงได้ทำทำการปรับแล้วนะไอตัว ตัวปรับตัวนี้อากาศตัวนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งของวาล์วเข็มเนี่ยก็ปรับไม่ได้คือสตาร์ทติดได้แต่ว่า เร่งไม่ได้เร่งระดับ การที่เร่งระดับแสดงว่าน้ำมันมันไม่เข้ามานะครับ น้ำมันไม่เข้ามาก็คือนมหนูตันเพราะว่า รถเอ่อ เอ ที วี ถ้าไม่ได้วิ่งนานๆนะครับไม่ได้วิ่งนานๆเนี่ยจอดทิ้งไว้เฉยมักจะสตาร์ทไม่ติดต้องวิ่งไปหาช่าง ให้ช่างเขาเอ่อล้างคาบิวให้ ทีนี้รถ เอ ที วี คันมันใหญ่นะ มันไม่เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่เอาใส่รถท้ายรถกระบะแล้วก็ เอาไปหาช่างได้โดยง่ายๆเพราะน้ำหนักมันเยอะ แล้วลุงก็เลยถอดตัวนี้ออกมาไอ้ไอ้ก้นไอ้ฝาครอบก้นก้นน้ำมันอะถังน้ำมันออกมา เราก็จะเห็นว่ามีรูอยู่สองรู รูนี้ก็คือภาษา ช่างทั่วไปเรียกนมหนู อันนี้เป็นนมหนูของ ตัว วาล์ว วาล์วเข็มนะตัวนี้นะวาล์วเข็มมันตัน ก็ถอดออกมานะถอดออกมาแล้วก็มาล้างนะหาลวดมาแยงนะครับ หาลวดมาแยง แยงรูตรงเนี้ยรูเล็กๆเนี่ยนะกล้องโฟกัสไหมเนี่ยอ๋อไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเออ แยงรูเนี่ยนะให้มัน ทะลุทะลวง ให้มันคล่องนะครับอ่าทะลุทะลวงอ่าแยงรูเนี่ย เอาเอาเข้าไปหน่อยอ่าโอเค นะให้มันคล่องเนี่ยนะรูนะให้มันใช้ลวด สายไฟ เส้นเล็กๆก็ได้นะ หรือถ้าใครเล่นดนตรีก็ใช้สายไวโอลินเบอร์หนึ่ง นะครับ อ่านะสายเดี่ยวอะไวโอลินเบอร์หนึ่งอะทะลวงเข้าไป มันก็จะออกมาทะลุปรุโปร่ง นะครับแล้วลองเอาส่องดูกับแสงสว่างนะมันก็จะมีเอ่อมองเห็นได้แต่นี่มองไม่เห็นเพราะกล้องลุงไม่ค่อยชัดนะความคมไม่ค่อยมีละทำนองนี้นะครับ นี่ก็คือ นมหนูตัวใหญ่นะครับสำหรับ วาล์วเข็ม คือสำหรับการเร่งเครื่องในสภาวะปกติพร้อมเดินทาง แล้วลำหนูเดินเบาตัวเล็กก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ สายไฟเส้นเล็กๆอ่ะทะลุทะลวงเข้าไปแต่มันไม่ทะลุหรอกในนี้มันจะมีรู ทั้งสองด้านก็แยงรูทั้งสองด้าน แล้วก็มันจะมีตรงนี้ด้านเล็กเนี่ยด้านที่เป็นรูเล็กเนี่ยนะครับมันจะมีรูด้านข้างเห็นไหมฮะด้านข้าง เจาะด้านข้างเป็นรูเล็กๆเล็กมากๆก็ต้องใช้สายไฟขนาดเล็กนะครับเจาะทะลุไปเลย ผ่านทะลุให้มันคล่องนะครับพอคล่องแล้วเนี่ยเราก็ส่องกับพื้นเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีทะลุเป็นเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเนี่ยเห็นไหม เห็นช่องไหมเนี่ยเออนะ หลายหลายช่องทำให้มันโปร่งโล่ง อากาศน้ำมันน้ำมันจะได้ถูกดูดขึ้นไปสู่ คาร์บูเรเตอร์ได้ง่ายขึ้นเวลาเดินเบานะครับเนี่ยนะถ้ามันตันนะ มันก็จะติดเครื่องไม่ได้ติดติดยากนะครับอ่าทำนองเนี้ย ของลุงก็ตันหมดแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้ขี่นานอ่าน้ำไอ มันเกิดจากการในช่องต่างๆเหล่านี้นะอืม ก็ทำแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไป ที่ช่องเล็กเนี่ยนะช่องเล็กๆเนี่ยนะครับ ใช้ไขควงหมุนเข้าไป สมมติว่าหมุนแล้วนะก็เป็นอย่างนี้นะนะไขควงอย่างนี้นะ ขันให้แน่นนะครับหมุนเข้าไปนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีตัว วาล์ว ปรับดับน้ำมันปิดเปิดอัตโนมัติถ้าหากว่าลูกลอยตัวนี้มันสูงเพราะมีน้ำมันอยู่ในถัง มากนะครับมันก็จะปิดโดยอัตโนมัติถ้าใช้งานไปน้ำมันพร่อง ลูกลอยจะตกลงมา ถังน้ำมันจากถังน้ำมันก็จะไหลลงมาที่ถังน้ำมันตัวนี้ รักษาระดับให้คงที่ขึ้นลงขึ้นลง นะครับมันก็จะทำงานเป็นปกติ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาของลุงเป็นปัญหาใหญ่คือตรงเนี้ย ตรงปลายแค่ขวงชี้เนี่ย รู้สึกปะเก็นกระดาษที่ทำมาจากจีนเนี่ยจากผู้ผลิตคาบิวมันจะละลายหมดแล้วแล้วลุงไม่มีปะเก็นกระดาษพวกนี้ใช้ด้วยนะเนี่ยนะ ลุงก็ต้องไปหาซื้อไอ้ซิลิโคน ทนความร้อน หรือ sealant ซิลิโคนเอามาแต่วันนี้ยังไม่ได้เข้าเมืองไปซื้อนะขี้เกียจเข้าวันนี้วันอาทิตย์ นะครับ ฝนตกพรำๆทางเฉอะแฉะ ก็คิดจะไปเข้าวันหลังนะมาทาตรงนี้ไม่ให้มันรั่วนะครับแล้วก็ผนึกเข้าไปตามเดิมแล้วก็ทดสอบด้วยการ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งประกอบนะทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบด้วยการเอา ขอโทษทีต้องหมุนทางนี้ นะ ทดสอบด้วยการเอาไอ้ คือมันไม่มีวาล์วตัดตอนอ่ะของมันเป็นของราคาถูกนะครับก็เลยต้องเอาตรงนี้เอาสายน้ำมันจากถังน้ำมันมาเสียบเข้าที่นี่นะ ดูแล้วก็เปิดเติมน้ำมันลงไปในถัง ดูซิว่ามันรั่วไหมถ้าหากว่าลูกลอยเมื่อกี้เนี้ยสักครู่นะในถังมันลูกลอยขาวๆเนี่ยนะ นะครับตัวเนี้ย มัน เลื่อนขึ้นเพราะว่ามีน้ำมันในถังเนี่ย เยอะ วาล์วที่ โคนลูกลอยมันก็จะปิดน้ำมันจะต้องไม่ไหลเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับถ้าวาล์วปิดไม่อยู่ก็แสดงว่าสวัสดีครับ <laughs> เปลี่ยนทั้งลูก <laughs> คาบิววาล์ว ตรงเนี้ย ปิดไม่อยู่มันสึกมากนะครับเพราะของ ราคาถูกเราจะไปหวังคุณภาพมันก็ตามราคานะครับไปว่าเขาก็ไม่ได้นะ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งลูกอ่ะตอนนั้นยังยังไม่รู้ว่าจะไปหาซื้ออะไรที่ไหนนะอันนี้ก็ รถ เอ ที วี จีนก็เป็น โนแบรนด์นะเอายี่ห้อไหนปะติดก็ได้นะ ได้ทุกยี่ห้อนี่เราไปซื้ออะไรเราก็เลยงง ไม่รู้จะไปซื้อของยี่ห้อไหนดี <laughs> ก็ต้องดูรูปร่างที่ใกล้เคียงแล้วเอามาใส่กันได้วัดตรงเนี้ยไอช่องที่มันยึดรูเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูรูเนี่ยนะอ่าเนี่ยนะอ่าเนี่ยเนี่ยถ้ามันใส่กันได้เนี่ยก็น่าจะโอเคน็อตที่ยึดคาบิวเนี่ยแล้วก็ไอช่องเนี่ย ช่องช่องอากาศเนี่ยมันมีอีกปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือโอลิงตัวเนี้ยของเขาตายหมดแล้วมันเป็นยางแข็งแล้วก็ มันไม่ให้ตัวแล้วเนี่ย มันก็รั่วนะครับอันนี้อากาศรั่วนะเพราะว่าอากาศรั่วคาบิวก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะไม่แน่ไม่นอนนะทำนองนี้ปรับรอบยากรอบก็เบื้อเบื่อเบื้อเบื่อมันมันไม่นิ่งนะ ก็ต้องไปหา คาบิวมาใส่เดี๋ยววัด วัดความโตของคาบิวว่าโตนอกเท่าไหร่หนาเท่าไหร่แล้วเอามาใส่แทนกันเออไม่ O-ring O-ring ไปซื้อ O-ring ในเมืองไทยของดีๆอ่ะเกรดดีๆหน่อยเอามา สองอันสำรองไว้สักหนึ่งอันทำนองเนี้ยนะเออ แล้วก็จะได้ซ่อมได้ รับใช้กับเราได้นานๆนะครับส่วนในตัวนี้เอ่อ ไอตัวนี้คือฝา ฝาปิดช่องปรับแต่งคลัตช์คลัตช์นะครับของมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไอ้นี่มันใช้เครื่องรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี เอ ที วี ตัวเนี้ยแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ตรงเกลียวตรงเนี้ยนะมัน ถูกความร้อนแล้วมัน มันเบี้ยวเบี้ยวบดบูดนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเกลียวตัวนี้ไม่มีความหมายนะครับก็หลวมกดตัวหลุด ก็ ต้องน่าจะต้องหาซื้อใหม่เอามาอันอันใหม่มาใส่แต่อันใหม่มาใส่แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาแบบเดิมอีกนะครับอ่าก็ ไม่ช่วยไม่ได้เพราะว่าถ้าอะไหล่ไม่แพงมากก็ซื้อมาหลายอันแล้วกันเอามาเปลี่ยนหลุดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ใช้อะไหล่สิ้นเปลืองหน่อยนะก็ต้องทำใจ ใช้รถราคาถูกก็ต้องซ่อมเป็นเนาะ แต่รถราคาแพงซ่อมไม่เป็นมันก็พังเหมือนกันนะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ